สวัสดีครับอ่ะวันนี้นะครับเรากำลังจะพาไปดูเหรียญนะครับหลวงพ่อกวยรุ่นแรงศรัทธานะผมกำลังเดินทางไปนะครับนะไปที่โรงงานเพื่อ นะครับไปดูการลงยาหนุมานของเหรียญจริงนะครับ นะครับเพื่อประโยชน์กับพี่ๆคนที่สั่งจองวัตถุมงคลเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรงศรัทธาออกในนามวัดระฆังโฆสิตารามนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ถึงโรงงานแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับไปเลย